นี่น้องข้าวตอกนะครับ อายุครบ1 ขวบพอดีเนาะ1 ปีพอดีละ น้องสาวปูตินน้องสาวนีออนนะครับน้องข้าวตอก น้องสุดนะครับ น้องนุชสุดทอง มาน้อย1 ปี นะครับดูกระปี่เนาะ สูงก็ใกล้เคียงกันนะฮะ มากิ่งก็ใกล้เคียงปอแม่เดียวกันนะครับกับนีออนนี่นีออนนะครับ2 ปีแค่เห็นเดือนเนาะ ส่วนตัวนี้ปูตินนะครับตีขี่ทุกครั้งเนาะ นีออนจะสูงกว่าปูตินนักเลยนะครับ ปูตินกับนีออนข้าวตอกนี่ ปูตินนี่คนละป่อนะครับแต่แม่เดียวกัน ดูความสูงของ นีออนกับปูตินต่างกันนักเลยนะ จะเห็นชัดเจนเลยเนาะ